กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในช่วงสุดท้ายของรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นประจำค่ะพี่ตั้มเราจะมีผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับผม
ที่จะช่วยดูแลสุขภาพแล้วก็ช่วยแบบให้เราอุ่นใจในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ลองเลือกดู
ครับ ครับ
นะคะ แน่นอนที่สุดเลยค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ที่จะมาพูดคุยเรื่องผลิตภัณฑ์กับเรานะคะเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์หรือว่าน้องเป้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่
น้องเป้สวัสดีค
สวัสดี
ะ
ร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
น้องเป้ค่ะ เราคุยกันเรื่องของแบบพวกเส้นเลือด
อืม
แตกตีบตัน
พี่กลัวมาก
คราวนี้มันดูเป็นแบบว่า ถ้าโชคดีหน่อยก็ตายถ้าโชค
ครับโชคดีแล้วนะนั่นโชคดีแล้วนะ
แต่ถ้าโชคไม่ดีอ่ะกลายเป็น
ค่ะ
ไม่ตายเนี่ย
แบบ ผักปลาอาหารแห้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่ไหว
ไม่ไหวจริง
ครับ
อ๋อนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องรีบแบบโทรศัพท์เรียกน้องเป้มาด่วนเลยนะคะ <laughs> ว่าวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ยที่จะมาช่วยเหลือ
ครับ
หรือว่าเรียกว่าทำให้เราอุ่นใจจะดีกว่า
ครับ ครับ
ๆผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Giffarine เรียกได้ว่ามีหลายตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะที่ช่วยดูแลเรื่องของหลอดเลือด
อืม
อืมครับ
ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้ตีบไม่ให้แตกไม่ให้ตัน
โอ้โห
นะคะ
แต่ละอย่างน่ากลัวเหลือเกิน
โอ้ยแต่ว่าน้องบอกว่าใช้คำว่าป้องกันนะ
ครับ
ป้องกันนะคะ
เออค่ะ
ครับ
เมื่อเป็นไปแล้วเนี่ยก็จะมีบางตัวที่เข้าไปช่วยเหลือในการดูแลเยียวยาได้บ้างนะคะแต่ทางที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน
อืม อย่าเป็นเลยป้องกันดีกว่า
ครับ
ใช่อย่างที่คุณหมอแนะนำมานะคะการปฏิบัติตัวทุกอย่างทำให้ได้ให้หมดนะคะอาหารเสริมมีเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยนะคะแต่เรียกได้ว่าก็เป็นตัวช่วยที่เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืม
เราสามารถพึ่งพาเขาได้ง่าย
ค่ะ
ครับ
นะคะอาหารเสริมที่เป็นตัวช่วยเป้ขอแบ่งออกเป็น2กลุ่มในการดูแลหลอดเลือด
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคะหลอดเลือด ไม่ว่าจะเป็น แตกตีบตันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะมี
อืม
ผู้บงการหลักที่ทำให้เกิดเนี่ย มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือไขมันในเส้นเลือด
คุ้นเคยมากเลย
<laughs> พี่ตั้มเพียบเล่ยอ่ะ
ใช
ครับมาจากขนมอร่อยๆของพี่นี่แหละครับ
เอาจริง อ่า
ใช่
ทำยังไงดี
มาจากขนมมาจากอาหารนะคะเนื้อสัตว์ติดมัน
ค่ะ
ครับ
ต่างๆนะคะซึ่งถ้าเราหลีกเลี่ยงอาหารพวกนี้ได้ก็จะดีเป็นอย่างมาก
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ ทำวิถีทางใดก็ได้ในการลดไขมันในเลือดพวกนี้ไป
อืม
อืม
นะคะไขมันในเลือดพวกนี้ก็อย่างเช่นที่เราเคยได้ยินกันคือพวกคอเลสเตอรอล
ครับ
อ
ครับ
นะคะหืรือ LDL คอเลสเตอรอลหรือไขมันชนิดร้ายเนี่ยแหละค่ะ
ม อืม
เมื่อใดก็ตามที่มีไขมันในเลือดไอ้เจ้าชนิดนี้อยู่สูงนะคะถ้าเขาไปเจอกับอนุมูลอิสระ
ครับ
เขาจะเกิดการตกตะกอน
อืม
อื
กลายไปเป็น
อืม
ม
ก้อนไขมันสะสมในหลอดเลือดเรา
อืม
อืม
นะคะพอไขมันสะสมในหลอดเลือดหลอดเลือดก็มีขาดความยืดหยุ่นเกิด
ครับ ครับ
อืม
เป็น
เปราะใช่ไหมเขาเรียกเปราะ
เปราะบางครั้ง
เหมือนที่หมอตั้มบอกเหมือนเส้นมักกะโรนียาวๆที่ยังไม่ได้ลวกอ่ะ
แตกง่ายอ่ะ มันแข็งอ่ะ
ใช่
หักง่ายอ่าค่ะ
เปราะเลยนะคะ แตกง่ายตีบง่ายตันง่ายนะคะแล้วก็ไปทั่วทุกบริเวณ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
นะคะแต่วันนี้เราจะเน้นหนักในการดูแลเกี่ยวกับสมองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม
อย่างที่เป้บอก 1 กำจัดไขมัน
ครับ
ค่ะ
ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นโอไรซาอี
ครับ
นะคะก็ช่วยในการลดคอเลสเตอรอล
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะไฟโตสเตอรอลก็ลดคอเลสเตอรอล
อืม
อ่าตั้งแต่
ตั้งแต่
ครับ
ตอนเอาเข้าปาก
ตอน
ตอน
เลย
ใช่ไม่ให้ดูดซึมนะคะให้
ทานเลยครับ
ค่ะ
ขับถ่ายไปซะ
ครับ
นะคะแล้วที่เป้เอามาวันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งที่จะช่วยในการดูแลก็คือเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ
อ่า
อืม
อย่างที่เป้บอกไขมันไปเจอกับอนุมูลอิสระ
ครับ
จะ
เป็นคู่ที่ไม่น่ารักเลยนะ
ก็จะมากลายเป็นก้อน
ครับ
ใช่นะคะตัวที่ต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆของ
เออค่ะ
Giffarine นะคะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกเลยก็คือสารสกัดจากทับทิม
เออ
อืม
ด้านนี้เลย
ด้านโน้นเลยขวาสุดเลย
หรือใน ใช่
ค่ะ
นะครับ
ผลิตภัณฑ์กรานาดาไม่ว่าจะเป็นทับทิมชนิดเม็ดหรือว่า
ค่ะ
ครับ
ชนิดน้ำนะคะมีคุณสมบัติเด่นในการต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ได้ทั้งคู่
อืม
ได้ทั้งคู่มีงานวิจัยเกี่ยวกับตัวกรานาดาหรือน้ำทับทิมด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเขามีการให้ ทั้งหนูทดลองทั้งคนเนี่ยนะคะลองทานดื่มน้ำทับทิมนะคะหรือสารสกัดจากทับทิม
อืม อืม ค่ะ
ไประยะเวลาหนึ่งสามารถ เจ้าตัวทับทิมเนี่ยสามารถช่วยลดการเกิดหลอดเลือดอุดตันได้เป็นอย่างดี
อ๋อ
อื ม
นะคะ
เขาไปกระบวนการที่เขาไปลดเนี่ยเขาไปลดตรงไหนคือลดอนุมูลอิสระ
ค่ะ
หรือลดไขมันหรือลดอีก้อนที่มันรวมกันแล้วเออ
เขา อันดับหนึ่งเลยหลักๆเลยเขาคือลดอนุมูลอิสระ
อืม
พอลดอนุมูลอิสระก็เลยป้องกันไม่ให้เกิดพลาคมาเกาะ
อืม ครับ ครับ
อ่า
ครับ
แล้วยังมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีการทดลองในหนูทดลอง
ครับ
ค่ะ
ดูเจ้าเส้นเลือดที่มันหนาไปแล้ว
ที่มีพลาคแล้ว
มีพลาคแล้วมา
อืม
ครับ
เกาะแล้วนะคะปรากฏว่าเจ้าน้ำทับทิมช่วยได้
อ๋อ
ลดในตัวที่มันเกาะไปแล้วที่มันหนา
อืม ทำให้
ค่ะ
อยู่แล้ว
บางลง
ทำให้บางลง
ค่ะ
อืม
ได้
ลดอนุมูลอิสระและลดอีตังก้อนที่มันรวมกันไปแล้วอีกต่างหาก
ครับ ทำให้น้อยลงด้วยอืม
โอ้เอาแบบว่าก็เห็นก็คุ้มมาดิ
ใช่
ครับ
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
เราเป้จึงแนะนำว่าไอ้ตัวนี้สามารถเจ้าน้ำทับทิมเจ้ากรานาดา
ครับ
ค่ะ
แบบเม็ดและแบบน้ำเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งในการป้องกันนะคะไม่ให้เกิดโรคนี้ขึ้นมาซึ่งเป็น
ค่ะ
ครับ
วิธีการที่ดีที่สุด
อืม
อืม
แล้วก็ช่วยฟื้นฟู
ครับ
ผู้ป่วยด้วยในคนที่มีสภาวะเส้นเลือดอุดตันไปแล้ว
อืม ค่ะ
ต่างๆนะคะไม่
อืม
ค่ะ
ว่าจะเป็นที่หัวใจหรือสมอง
ค่ะฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยทานได้ทุกคนไหมคะหรือว่าใครมีข้อห้ามที่ห้ามทานบ้าง
ครับ
ข้อห้ามเขาก็มีอยู่บ้างนะคะอย่างตัวเม็ดเนี่ยเขาเป็นสารสกัดที่เข้มข้น
ค่ะ
ครับ
มากๆอย่างที่เรารู้กันดีอยู่ก็คือพวกสารสกัดจากสมุนไพร
ค่ะ อืม
อาจจะเว้นไม่ให้ทานในคนที่มีภาวะตับเหนื่อยและ
อ่ามี
ค่าเอนไซม์ตับสูง
ครับ
ตับอักเสบนั่นเอง
ตับอักเสบแต่ต้องมีค่าเอนไซม์ตับสูงด้วยบาง
ครับ
อ๋
คนตับอักเสบ
อืม
อ
ค่าเอนไซม์ตับไม่สูงก็ยังสามารถทานได้อยู่
อืม
อืมค่ะ
ครับ
นะคะ
ต้องทานเยอะไหมคะวันหนึ่งมันเป็นเม็ดถูกไหมกล่องนี้ทาน
ครับ
ใช่
เข้มข้นซะด้วยสิ
กี่เม็ด
ใช่อย่างที่พี่ตั้มบอกมันเข้มข้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทานวันละ1เม็ดเป็นการป้องกัน
หนึ่งเม็ดก็เพียงพอแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะเออ
ค่ะ
work นะ
ครับเวลาไหนก็ได้เนาะแล้วแต่
อ้าวไหน
เวลาไหนก็ได้นะคะ
สะดวกครับ
ค่ะยังเห็นมีตัวถัดไปอยู่อีกค่ะ
ตัวถัดไปอย่างเช่น Grape CE แล้วก็EGCG
ค่ะ
ตัวนี้นะคะสารสกัดจากชาเขียวกับ Grape CE
เกรฟซีนะนี่ตัวนี้ครับเกรฟซี
ค่ะ
ค่ะทั้งสองตัวนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี
ค่ะ
ครับผม
มากๆนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ในทำนองเดียวกันด้วยเหตุผลเดียวกันการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระจึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยดูแลเรื่องหลอดเลือดและหัวใจ หลอดเลือดสมองได้ด้วย
ครับ
อืม
นะคะได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
นะคะ
ตัวนี้ควรรับประทานแค่ไหนครับทั้งจำนวนแล้วก็ปริมาณ ครับ
อย่างเจ้า EGCG นะคะสามารถทานได้สูงสุดถึง3เม็ดต่อวันนะ
ครับ อืม
อืม
คะแต่ทีนี้
พร้อมกันเลยเหรอ3เม็ด
แบ่งเป็นมื้อค่ะเช้ากลางวันเย็นครั้งละ1 เม็ด3เวลานะคะ
อ้าว อืมค่ะ
ครับ
เจ้าตัว Grape CE ก็เช่นกันนะคะสูงสุดได้4เม็ดต่อวันก็แบ่งเป็น
อืม
อืม
มื้อๆเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ครับ
แต่ทีนี้เป้มีเทคนิคสมมุติว่าถ้าเราทานกานาดาด้วย
ค่ะ
ครับ
EGCG ด้วย Grape CE ด้วย
ครับ
อืม
นะคะทาน3ตัวเลยนะคะเราก็แนะนำให้ทานในปริมาณ น้อยที่สุดที่เขาแนะนำอย่างเช่น EGCG 1 เม็ด
อ๋อ
Grape CE 1 เม็ดกานาดา1เม็ด
ครับ
อืม
นะคะแต่ถ้าทาน EGCG ตัวเดียวก็สามารถทานได้ในปริมาณสูงสุดที่เขาแนะนำ
อ
ครับต้องปรับความเห
ก็เป็น 3เม็ด
ื
มาะสมขึ้น
ใช
ม
อยู่กับจำนว่นนะครับชนิดอาหารเสริมที่เรารับประทานด้วย
ค่ะไอ้เจ้า
ใช่ค่ะ
EGCG และ Grape CE เนี่ยก็คือมุ่งเข้าไปดูแลเรื่องอนุมูลอิสระอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นว่ากรานาด้าเนี่ยเข้าไปช่วยละลายก้อน
ใช่
พลากแล้วครับ
ไขมันด้วย แต่ว่า 2ตัวนี้เนี่ยคือมุ่งไปในเรื่องของอนุมูลอิสระเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
EGCG เนี่ยเขามีงานวิจัยว่าสามารถช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ก็คือไข
อื
อืม
มันในหลอดเลือดในเส้นเลือด
ม
ครับผม
ได้นะคะแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลได้บ้างเพราะฉะนั้นก็สามารถทำงานได้2ทางเลย
ค่ะ
อืม
เออ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งเห็นเป็นกล่องอยู่
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือโคลิน B ค่ะ
โคลินบีนี่ขออนุญาตใกล้ๆพี่ดำนี่ตัวนี้ครับ
ค่ะ
สารสำคัญของเขาเลยก็คือโคลีนกับวิตามิน B
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ผม
มีงานวิจัยพบว่าเจ้าตัวโคลีนเนี่ยสามารถช่วยในการลดคอเลสเตอรอลบ้างได้บ้าง
อ
เราเคยได้ยินแต่ว่ามันบำ
นะคะ
ืม
รุงสมองไงก็เลยงงๆเออ
อืมอ๋อมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยครับ
อื
ใช่และก็ที่สำคัญก็คือวันนี้เราพูดถึงอาการทางสมองอย่าง
ม
ครับ
เช่น
ค่ะ
แตกตีบตันในสมองใช่
แตกติดตันครับ 3 ตอน
อ่า
ไหมคะ
นี่แหละ
ค่ะ
ใช่แล้วเจ้าตัวโคลิน B เนี่ยแน่นอนเขาช่วยในการทำงานของสมอง
ของระบบสมอง
ครับ
ได้
เออ
เขาก็เลยช่วยในเรื่องของเส้นเลือดในสมองได้ด้วย
อื
อ๋
นะคะเนื่องจากว่าเขา
ม
อ
จะช่วยให้สมองมีการส่งสัญญาณนะคะบางครั้งเราต้องใช้ในการฟื้นฟูของผู้ป่วย
ครับ ครับ
อืม
ที่มีภาวะเส้นเลือดในสมองตีบไปแล้วอะไรอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะตัวโคลิน B ก็เชื่อว่าน่าจะช่วยได้
อืม
อืมต้องรับประทานเยอะไหมคะวันละกี่เม็ด
นะคะ ก็สูงสุดได้4เม็ดต่อวันเช่นกันนะคะแต่ว่า
ครับ
อืม
โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยแนะนำ 1-2 เม็ด
ค่ะ
ต่อวันพอ
โคลินบีมีข้อห้ามไหมคะ
โคลิน B ไม่มีข้อห้ามโคลิน B กับ Grape CE นะคะสามารถเป็น
ครับ
สารเขาเรียกว่าเสริมอาหารผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพื้นฐานที่
ครับ
ค่ะ
สามารถทานได้ทุกคน
ทุกคนทุกวัยทุกเพศ
เพิ่มไปได้ทุกวัน
ใช่
ได้หมดเลย
ใช้ในการ
อืม
อืม
ป้องกันได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีอาการแล้วคุณก็ป้องกันได้บำรุงร่างกายได้นะคะเติมสารต้านอนุมูล
ครับ ครับ ครับ
อืม
อิสระเข้าไปให้กับร่างกายได้นั่นเอง
ค่ะคนตั้งครรภ์กินได้ไหมคะ
คนตั้งครรภ์ปกติแล้วเราไม่แนะนำให้ทานอะไรเลยนะคะ
อืม
ครับ
เนื่อง
สี่ตัวนี้ไม่ได้เลย
4ตัวนี้ เจ้าตัวโคลิน B ยังทานได้อยู่นะคะเพราะว่าโคลิน
อืม
B เป็นสารที่มีอยู่ใน ร่างกายตามปกติอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะคะก็
ผม
เอาเป็นว่าหลังจากผ่าน 3 เดือนแรกของการตั้งครรภ์ไปก็ยังสามารถให้โคลินบีได้
ครับ
อืมแล้วตัว
แต่
อืม
อื่นๆล่ะคะ
ตัวอื่นๆยังไม่แนะนำเนื่องจากคนตั้งครรภ์ไม่แนะนำสมุนไพรใดๆทั้งสิ้น
อ๋อก็ให้คลอดน้องอะไรก่อน
อืม ครับ
ใช่
คลอดน้องแล้วทานได้ไหมเพราะว่าเราให้นมบุตรนี่
คลอดน้องแล้วตอนให้นมบุตรก็ความจริงแล้วเนี่ยไอ้เจ้าสมุนไพรพวกนี้
ครับ
มันไม่ได้ไปมีผลอะไรมากนักนะคะแล้วก็ยังไม่มีงานวิจัยว่ามันจะไปส่งผลต่อลูกน้อยแต่ในทางกลับกันมันก็ยังไม่มีงานวิจัยว่า
ค่ะ เป็นประโยชน์
มันปลอดภัยสำหรับลูกน้อย
อื
อ
นะคะเพราะฉะนั้น
ม
ื
ช่วงนี้เนี่ยให้เน้นการทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อ
ม
ที่มีโภชนาการ
ร่างกาย
ค่ะ
ใช
สูงนะครับครบทุกหมู่
่ ใช่จะดี
ครับ
เป็นอย่างนั้นน่าจะดีกว่า
สักกว่า
ครับ
นะคะแล้วทั้ง4ตัวนี้เนี่ยทานรวมกันได้หมดเลย
ได้ค่ะ
ต่อเนื่องเป็นเวลานานได้ถูกไหมคะ
ได้ ค่ะก็ถือว่าโอเคถ้าสภาพของการทำงานของตับไม่เหนื่อยจนเกินไป
ครับ อืม
นะคะ
เออ
ในคนที่ตับเหนื่อยสังเกตง่ายๆก็คือ อย่างเช่นผู้ที่มีภาวะตับอักเสบ
อืม
อย่างเช่นคนสูงอายุส่วนใหญ่แล้วฟังก์ชันการทำงานของตับก็จะเริ่ม
ครับ
drop ลงนะคะการทานก็ให้เน้นทานในปริมาณที่เหมาะสมอย่างที่
ค่ะ อืม
ครับ
เราบอกถ้าตับเหนื่อยก็ทานน้อยๆไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
คะแต่ก็ทานเสริมเข้าไปทานเป็นประจำก็จะดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เหมาะแก่คนวัยทำงานนะเพราะว่าคนทำงานเนี่ยจำเป็นต้องใช้วิตามินที่เสริมและดูแลร่างกาย
ใช่
เครียดเคิร์ดด้วยนะ
ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
อืมค่ะคราวนี้มีคำถามต่อสี่ตัวนี้เมื่อกี้เราคุยกันว่าป้องกัน
ครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าป่วยไปละสมมุติเมื่อกี้ที่คุณหมอตั้มเล่าให้เราฟังบางคนเนี่ยถ้ามารักษาทัน
ครับ
ค่ะ
ฉีดยาอะไรละลายกันไปหรือว่าฟื้นฟูกันไป
ครับ
อืม
ชุดนี้เนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง4ตัวนี้เนี่ยค่ะใช้สำหรับฟื้นฟูผู้ป่วย
อืม
ที่เหมือนมีอาการไปแล้วได้
อืม
อืม
ได้ยังไงไหมครับ
ไหม
ถ้าตัวที่เน้นฟื้นฟูนะคะก็จะเน้นเป็นตัวโคลินบี
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เสริมสร้างการทำงานของสมองระบบการทำงานของระบบประสาทนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็เติมเกรฟ CE ไปก็ได้
อื
อ
นะคะ2 ตัว
ม
ืม
นี้เป็นอาหารเสริมพื้นฐานอย่างที่เป้บอกสามารถ
ครับ
ค่ะ
ทานได้ทุกคนถึงป่วยไปแล้วก็ยังสามารถทานได้
ครับ อืม
นะคะ
อืม
ใช้ได้ทั้งป้องกันและฟื้นฟู
ใช่นะคะแต่ทีนี้พอฟื้นฟูออกจากโรงพยาบาลมาแล้วนะคะอาจจะมีการให้เจ้าตัวกรานาดาไม่ว่าจะเป็นชนิดเม็ดหรือว่าแบบน้ำ
ค่ะ
ครับ
อืม
ฟื้นฟูเข้าไปได้เพราะอย่างที่บอกเขาจะช่วย ฟื้นฟูไอ้เจ้าเส้นเลือดที่มันเกิดการอุดตันไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
อ
ให้ดีขึ้น
ื ม
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วอาการเริ่มคงที่แล้วก็เ
ครับ
ค่ะ
พิ่มตัวกรานาดาเข้าไปได้
ค่ะพี่ตั้มคะอย่างผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ค่ะ
EGCG มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คือ EGCG Max
อืม
ถ้าเกิดจะเลือกทานเป็นรุ่นนั้นได้ไหมคะน้องเป้
ค่ะ ได้เช่นกันนะคะแต่ว่ารุ่นนั้นเนี่ยเขาจะมีความเข้มข้น
อ่า เข้มข้นใช
ครับ
สูง่ถ้า
ประมาณ 3เท่าได้ไหมของ1เม็ดที่
อ่า
ใช่ค่ะ3
นี่นะครับ
ค่ะ
เท่าของ EGCG ธรรมดานี้
ครับ
ก็หมายความว่าถ้าเป็นรุ่นนั้นเราต้องทานวันละ มีข้อห้ามมันคือมันดูเข้มข้นไง
เข้มข้นกว่า
อา
มันข้อห้ามมีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะถ้าค่าการทำงานของตับดีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะก็สามารถทานได้สูงสุดถึง2เม็ด
อืมต่อ
ต่อวันเลยเหรอ
ต่อวัน
วัน
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็เราไม่ได้ทาน
ครั้งละ2
สาร
เม็ดไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ก็เป็นแบ่งเป็นเช้ากับเย็น
อื
ครับ
นะคะแล้วก็ถ้ามีสมุนไพรที่เราทานอยู่เยอะก็อาจจะเหลือแค่เม็ดเดียว
ม
อื
อ
นะคะขึ้นอยู่กับ
ื
ม
ม
ปริมาณที่เราได้รับเราต้องจัดแบ่งจัดสรร
จัดสรรดีๆ
ครับ
ดีๆค่ะ
นะเออก็ work ดีเหมือนกันเนาะ
ครับแล้วถ้าพูดถึงกำลังนึกถึงอีกตัวหนึ่งสำหรับคนวัยทำงานแล้วก็ต้องการการบำรุงสมองนะครับซูปราวิตวิตามินรวมถือว่าสามารถจะมีส่วนช่วยในชีวิตประจำวันไหมครับน้องเป้
อืม ค่ะ อา อันนั้นเป็นอาหารเสริมพื้นฐานเลยค่ะที่ทุกๆ
พื้นฐานเหมือนกันครับ
อืม
ท่านมักขาด
ครับ
แล้วเราสามารถเติมได้ในทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ไปคู่กับโคลินบีเลยค่ะสามารถให้เสริมได้
อืม
คนที่ป่วยไปแล้วนะคะ
อืม ครับ
อ๋อ
คนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่ากลับมาฟื้นฟูที่บ้าน
อืม
ครับ
ค่ะ
คู่กับโคลินบีได้อีกเช่นกันเอาซูปราวิตให้
เออ
อืม
คู่ไปเลย
เสริมได้ด้วย
ค่ะน่าจะ work นะคะ
นะครับนอกจากเซตนี้ครับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้มีความรู้นะคะ แล้วก็ได้รู้จักเรียกว่ารู้จักผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยป้องกันนะคะ โรคเส้นเลือดในสมองแตกตีบตัน
ครับ อืมน่า
อืม
น่ากลัวทั้งหมดเลยนะคะ
กลัวทั้งสิ้น
ค่ะ
อีกทั้งนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนหรือว่าญาตินะคะป่วยไปแล้ว
อืม
อยู่ในช่วงฟื้นฟูก็มีบางตัวที่น้องเป้ของเราแนะนำด้วยนะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะคะ
ครับ
จากน้องเป้ของเราค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
น้องเป้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับและท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะครับตอนนี้ถ่ายทอดสดแล้วครับผ่านทางเว็บไซต์ของเราครับคุณมดครับที่
ค่ะ
www.giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ เข้าไปเล่น Facebook กันได้เลยค่ะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรา3คนนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ